ก็เจ็บมากเลย นี่ในป่าน่ะ เราอยู่ในไหนอะ พวกลินเราอยู่ในไหน กลัวกลัว กลัว โอเคโอเคโอเคมาอยู่ใกล้ๆบีน่า กลัวกลัวกลัว กลัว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  กลัวกลัว
อยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยมันตอนนี้ไปแล้ว
อ๋อสเน็กไป
อุ้ย อุ้ยมีสิงโต กลัวกลัวมาใกล้บีน่ามาใกล้บีน่า ไม่ต้องกลัว กลัวไปแล้ว อุ้ยมีเสืออีก ต้องกลัวเสือ มีช้าง เย้ อุ้ย มีช้างเล็ก กลัวกลัว เย้ไม่มีแล้วเอ้าไม่มีป่าแล้ว
เมื่อกี้อยู่ในป่ากันเหรอคะ อ๋อ
เดี๋ยวเข้าเดินป่าไปแล้ว เดี๋ยวในป่าก็มาอีก อุ้ย ในป่าอีกแล้ว
สิงโตมาแล้ว
กลัวกลัว ไม่ต้องกลัว
แหมตัวเองตัวใหญ่มากเลยนะดูแลน้องได้
กลัว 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 บีน่าอยู่นี่บีน่าอยู่นี่
มีนั่งอยู่นี่
บีน่าอยู่นี่บีน่าไม่ไปไหน บีน่าอยู่นี่ บีน่าไม่ได้ไปไหน กลัว บีน่าอยู่นี่
น้องก็กลัวตลอด
น้อง
น้องเล่นดีมาก อาสังคัด จบแล้วค่ะ ออกจากป่า
มันยังมีป่าอยู่
เอามีป่าอยู่
มีข้างทางเป็นป่า
อ๋อข้างทางเป็นป่า
เขาป่า
มันก็เลยจินตนาการว่าอยู่ในป่า อ๋อบีน่าแล้วบีน่าจะดูแลน้องยังไงคะ
กลัว
ถ้าเกิดสิงโตมา
เนี่ยออกจากป่าแล้วไม่มีป่า
ถ้าสิงโตมาแล้วบีน่าจะดูแลน้องยังไงคะ
บรู๊คลินจะตีสิงโตให้ตายเลย
โอ้โห
ตี
ก่อนนี้บุกลินจะตีสิงโต สิงโตกินบุกลินก่อนแล้วมามีว่า
สิงโตมีหนวดเหมือน ชูวิเลยเย่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสิงโต
บีน่าจะจัดการยังไงคะ ถ้าเกิดเจอสิงโต ทำไงคะ
กลัวสิงโต อยู่นี่ได้อยู่นี่ ไม่มีป่าแล้ว เย้